สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับทำรถหกล้อดัมซิ่งนะครับ ขาดแล้ว เอ็ดเวียกหลายจนเปียนะครับ ก็ ขึ้นของเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม งั้นว่าให้ค่อยดีนะเอ็ดนี่ขาด โอ้คือเขาเหรอวะ แป๊บนึงครับ แค่น้องมีใจนั้นยกสักที นี่ครับ ก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ขึ้นของเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เราก็จะเดินทางกลับนะครับ กลับบ้าน นะครับ ใส่ปูนนกคือเก่าหรอพี่น้อง แต่เที่ยวนี้ดีนะครับ โอ้เหียกอะไรเลย เที่ยวนี้ดีนะครับ ดีแบบไหนนะครับ ได้อย่างเดียวครับ <laughs> เลยได้ออกแต่เว้นจากน้อยนะ แต่ไม่นั่นนะถ้าสองอย่างก็ครับเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม แล้วก็ฝนก็ไม่ตกนะครับ โอ้ยมันคือเป็นมืดแกงๆนี่วะ เป็นว่าแสงเข้าหรือเปล่า แสงเข้าไปแล้วขาวจั่วเอาเลย เพราะมันผีปุ่นเอาเลย นะครับ ก็ขึ้นของเรียบร้อย โอ้ยอยากอายกล้องว่ะ พร้อมที่จะเดินทางนะครับท่านผู้ชม ปลายทางก็ อ่าพูดแล้วครับทางบ้านพูดแล้วพี่น้อง นะครับ เดี๋ยว เอารถก่อน เที่ยวนี้ง่ายหน่อยครับได้สองอย่างครับ มันตะเวนอยู่ผมก็เลยอาบน้ำอาบทาเลยนะครับวันนี้ได้อาบน้ำเลย <laughs> จูมือบ่ได้อาบน้ำเฝ้าอะไร นะครับ ดูข้างหน้าไหม ดูข้างหน้าหรือจะดูหน้า โอ้ จอดตัวนี้ นะครับออกจากโรงงานแล้วครับ ปูนนกถ้าอย่างเดียวนะครับ ถ้าอย่างเดียวนี่มันก็จะไว้เนี่ยนะครับ ไว้แบบไหนนะครับก็คือมัน แต่อีกอย่างหนึ่งผมมาแต่เช้านะครับมาแต่เช้านะครับมันก็เลยได้อ่า ได้ของแต่เช้านะครับตอนนี้ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับตอนนี้ นะครับ ยังไม่ ยังไม่ค่ำนะยังไม่ยังไม่มืดนะ นะครับเบื้องข้างหน้าดีกว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะจะได้ดูวิวข้างหน้าไปด้วยนะครับดูวิวดูบรรยากาศไปด้วย นะครับ ฮ้อนครับ แอร์กับว่าเย็นพี่น้องเอ้ย ผมว่าจะโอ้มาใกล้เลยดูข้างหน้าดีกว่าครับผมมา บ่บ่ออกอยากอายกล้อง <laughs> แล้วเจอกันข้างหน้าครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็หันกล้องมาข้างหน้าแล้วนะครับ ออกจากโรงงานปูนเมื่อกี้นะครับออกฟังผมเส้นต่อตัวแหละ เมื่อกี้ที่ที่เห็นเงียบๆก็คือเอาตัวนะครับ เอาตัวกับเสมียนนะครับ เสมียนก็งามงามเนาะพี่น้องนะครับ แต่ว่ามีแต่แต่เมียเขาเจ้าเว้ย <laughs> เซลไอ้ตัวเว้ยเด้บางคนนี่ ผัวนั่งอยู่ทั้งหลังอันเนี้ย <laughs> เออ ผัวอยู่ข้างในด้วยด้วยกันนั่นแหละ <laughs> บอกว่าส่วนมากรปภเออรปภอย่ามากวนอยู่หั่นล่ะ มาหยอกมาเล่นอยู่หั่นล่ะเป็นจังผมเห็นนะ สิบ่ได้อาบน้ำอีกบ่นี่แม่อาบแต่เว้นวันนี้ไหม อ่ามาเข้าเรื่องนะครับก็คือถ้าเป็นปูนอย่างเดียวก็จะ สบายนะครับปูนนกนะครับ ถ้ามันไม่ติดนะครับ และอีกอย่างวันนี้มันวันวันอย่างอะวันเสาร์อ่ะอ่าวันเสาร์นะครับส่วนมากรถจะไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าเป็นอ่าต้นอาทิตย์นะครับเป็นวันจันทร์อังคารพุธอย่างเงี้ย หยากากซากครับพี่น้องโมเมียนมองจอดผมบอกซื้อนะ แต่นี่มัน คือแบบสบายๆนะครับ รถไม่เยอะ พอรถไม่เยอะมันก็ได้ไวนะครับ แต่ก็ ว่าได้ไวก็ ก็ได้ขึ้นไปเฮ็ดเองคือกันนะ ตอนมันแตกนะครับ แตกลูกนึงครับ ได้ไปงัดลงเองนะครับ โอ้ยเนาะ ผมยังอยากนอนอยู่ว่าอย่างดอกท่านผู้ชม นะง่วงนอนมากเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้นอนนะครับ เมื่อคืน เมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่มอเตอร์เวย์ อ่า ไม่ถึงชั่วโมงมั้ง ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละไป ผมว่าบ่ฮอดดอก คือเบื้องว่าอ่าเบอร์สิบเอ็ดพี่น้องกันนะไอ้ไอ้ไอ้ตัวไปบ่ได้นะครับ โอ้ยนอนซ้ำนี่ไอ้ไปน้ำบ่ได้ดอกน้องเอ้ยว่าซั่น ไปรถวะนะ ผมก็เลยไปเลยนะครับ ออกจาก ออกจากกันก็ประมาณหกโมงนะครับหกโมงเช้า นะครับ ตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตาผมก็จ้ำเลยแหละครับท่านผู้ชม ซื้อแนวกินแล้วไง ยาวเลยแหละ นะครับ ก็เลยอ่าได้กลับไปนะครับ ถ้าเป็นปูนสองอย่างนะครับท่านผู้ชมสองอย่างสองนามคำว่านามก็คือ อย่างเราไป จะไปใส่ของอย่างนี้นะครับ สิไปใส่ของนะครับ ลูกค้านั่นแหละซื้อลูกค้าแหละเขาต้องไปแจ้งซื้อลูกค้านะครับ แล้วก็เจ้าก็สิมีเลขรหัส รหัสไว้เขา อ่า แล้วก็ทะเบียนรถเขาเขาก็แจ้งเขาเจ้าไปนะครับ คันรหัสบ่ถือเขาเจ้าก็บ่ปล่อยของให้อย่างนี้นะท่านผู้ชม ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ วายขึ้นบ่ได้ บ่อยากดันว่ะขึ้นได้อยู่ บ่อยากดัน เกียร์สองเลยกว่า ครับนั่นแหละก็เลย อันนี้มันนามเดียวเนาะที่ผมพูดนี่ก็คือนามเดียว สบายหน่อยนะครับ ใส่ปุ๊บใส่ยางเดียวเข้าไปเอากับเต็มแล้วก็คลุมผ้าออกมานะครับ คลุมผ้ามันไม่ยากหรอก อ่า มันยากคุณ มันยากกันฝนตกคุณ เออ ไงไอ้เลี่ยพี่น้องเอ้ยหนึ่งอย่างหนึ่งผ้าใบผมมีแต่ผ้าใบผืนใหญ่นะครับ ผ้าใบผืนเล็กไม่มีนะครับน้ำหนักที่ใส่ออกมาก็ห้าสิบตันสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับตอนนี้ ไม่เกินนะครับเหลืออีกสองร้อยห้าสิบกิโล นะครับ ก๊าซเติมแล้วนะครับพร้อมจวด นั่นแหละครับก็เลย ถ้าถ้าเป็นสองน้ำอ่ะเนี่ย ถ้าใส่สองนามมันก็คืออ่า อย่างอย่างผมไปใส่อย่างเงี้ยในนามของอ่าตั้ม รถหกล้อดัมซิ่งนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีเลข เลขรหัสให้คนขับไปนะครับ คนขับก็ไปแจ้งแจ้งซื้อลูกค้าก็คือซื้อผม แล้วก็ แล้วก็ให้เลข เลขรหัสจักโตก็ว่าไปสิบโตเก้าโต ก็ว่ากันไป นะครับ เป็นรถเป็นอย่างนั้นความร้อนขึ้น ความร้อนนี่นี่ รถอันนั้นตัวนี้ไหม รถสุรินทร์นั่นล้อนั่น นั่นแหละครับ คือแต่ก่อนสองนามก็แจ้งทีเดียวนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันสองนามต้องแจ้งสองครั้งนะครับ เอาไปใส่แล้วก็วน วนออกมาเข้าไปไหมครับไปแจ้งคิวแจ้งอย่างไม่อีก นะครับมันก็เลยดึกครับ นี่เที่ยวเนี่ยได้สบายเนี่ย แต่หม่องลงก็ไปลงใส่ผมยังไม่ทันรู้เลย ตอนนี้ก็บืนมอ หน้าพระใหญ่ผ่านพ้นเข้าไปนะครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นมอ ที่พี่ใหญ่ไป โอ้รถแรงเลย เกียร์สามครับเมื่อกี้เกียร์สี่ไม่ไม่ไหว เกียร์สามไม่ไหวเกียร์สองก็ได้ปะ มันตะเวนกับพี่น้องนะครับก็อยากดันรถ ดันไม่ได้ เที่ยวนี้ก็ใส่อย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมก็จะง่ายหน่อยนะครับ โอ้ข่อยอยากนอนก็เป็นเบอร์เบอร์เลยดอกพี่น้องนะครับหลงวัดคำโมเลย ลงหน้าลงหลังเลย นะครับผม เดี๋ยว คลิปหน้านะครับวันไหนที่ใส่สองอย่างเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะแอบถ่ายเลยแหละ แอบถ่ายทั้งรถเลย นะครับถ่ายข้างบนรถบ้างข้างล่างบ้างนะครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่ามัน มันเป็นยังไง <laughs> นะครับอันนี้ผมมาบอกที่ท่านผู้ชมก็อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพ ผมอาจจะพูดว่าละเอียดเว้าว่าละเอียดนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะครับเดี๋ยวให้ลงมาก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง